เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหกระเด้งกระดอนเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เอ้ยนี่ครับนี่ครับโอ้ยบอกแล้ว
<laughs> เจอแล้ว
รอแล้วครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็เช้านี้ ออกมาหาปลาช่อนอีกแล้วครับวันนี้มากัน3ช่อง4ช่องเลยนะครับนี่ครับ
วันนี้3ช่องนะครับวันนี้ยูทูบเบอร์3ช่องนะครับวันนี้
โอเค นี่นะขวดนะครับ
ช่องสวัสดีครับ
นะเป้
ครับผม
แล้วก็ตั้ม Channel นะครับ
สวัสดีครับนี่สไตล์ 9 นะครับบางเก้า
ก็วันนี้เรามาตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับวันนี้
ช่องสไตล์ 9เป้ช่อง
รวมพลคนดังท่าแซะนะครับเรามาลุ้นกันว่า
สวัสดีครับ
บอกครับผม
Fishing Box
จะมีผลงานไปฝากเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ ก็
ติดตามด้วยนะ
ว่างกันครึ่งวันนะครับ ก็มาลุ้นกันว่าเราจะดูว่ามันจะมีผลงานไปฝากเพื่อนๆมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ให้ชนะชมกัน
ก็ นับเป้ ช่อง Fishing Box นะครับ โอเคไปไม่รอช้านี่ครับ สภาพหมาย
ช่องสไตล์9ก็ช่วงนี้ผลงานเยอะนะ
ทำผลงาน
ช่วงนี้มีผลงานทุกวันเลย
สวยมากครับวันนี้
ทำผลงานครับ
โอเค ตามลุยกันเลย เดินฝั่งนี้2คนฝั่งนู้นอีก2คนนะครับ นับเป้กับนักขวดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เอาแล้วมาถึงก็ต้องปลดเหยื่อให้เขาแล้ว <laughs> ดูทรงแล้ว มีคนทำเหยื่อติดแล้วครับ เดี๋ยวเดินไปปลดให้ก่อนนะครับ โอเคครับไม้แรกนะครับ อุ้ย โอ้โหตัวแรกวัดมืดครับ กัดแล้วนะครับ <laughs> ตัวแรกวัดมืด วันนี้ได้ คันใหม่มาด้วยนะครับนี่ครับ CEO Holiday นะครับมาดูกันนะว่า action คันจะส่งเหยื่อได้ดีหรือเปล่านะครับ กัดบ้างไหมครับนะเป้
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยใช่ไหม
ตีเช็คไปเรื่อย
นี่หมายเด็ดแล้วนะ ตั้ม Channel โดนยัง นี่หมายเด็ดแล้วนะผมว่า
ๆดูจะขึ้น ยิงได้ไง ข้างบนที่สวย
สวยมากไป หมายสวยครับ โอ้ยตามครับตาม
เจอใช่ไหม
ครับ ขยับแต่ไม่กัด
มีเลยไหนๆนี่มีนะ
ว่านะครับหมายมหาชนนะครับก็ ต้อง ตื้อกันนิดนึง
ขอสักตู้ม
เฮ้ย
ไหลเป็นมิลเลย
เฮ้ย กบกระโดดออก 2-3 ตัวเลยงูหรือเปล่า เขียดกระโดดออก 2-3 ตัวเลย ไม่ใช่ มันต้องโดนอะไรไล่มาเข้าใจไหม ไม่รู้ว่าปลาหรืองู
ผมอยู่ฝั่งนี้แล้วผมโอเค
เฮ้ย ดูนะขวดตีเหลี่ยมนี้นะครับ ทางปามป๊าบเข้าให้ กระดกกระดกกระดกได้อยู่ ไม้ต่อไปซ้ายอีกนิดนึง ศึกชิงปลาช่อนนะครับ ฝั่งนู้น2คนฝั่งนี้2คนครับ นั่นแหละบอม ซ้ายอีกนิดนึง ซ้ายอีกนิดนึง นาตั้มไม่ต้องส่งสายเลย เหยื่อรุ่นนี้ไม่ต้องส่งสาย <laughs> ผมนี่ผมไม่ส่งสายเลยนะทุกคน เอาแล้วเขย่าเลย ลุยครับเห็นเขาตีแล้วก็เอาบ้างทีนี้ เคาะตามชายาเดี๋ยวบ้อม ลุยต่อลุยต่อ นู่นนะขวดโดนแล้ว เดี๋ยว อยู่ไหม มีไหม มี ขึ้นมาขึ้นมานะขวดขึ้นไปนู่นเลย เดี๋ยวตกน้ำ ขวดโดนแล้วนะครับ โอเคเอาขึ้นไปโอ้ยไซส์สวย ขวดขึ้นไปบนฝั่งเลยอุ้ยปลาหลุดปลาหลุดเร็ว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  มานี่มานี่ตามมาตามมา ตามมาเหยื่อนะขวดเอาเหยื่อมาเลย แต้มแรกมาแล้วครับ
จ้า
เป็นผลงานของนักขวดนะครับโอ้ย ช่อนไซส์สวยๆนะครับ
งาม
นักขวดเมื่อกี้กัดเหยื่ออะไรเข้าไป
กบยาง 4.5 ครับ
ไหนนะ
ทุก
โอเค
นี่เลย
นี่ครับเป็นกบยางของพี่กุ๊กนะครับค่าพี่กุ๊กโอเค
<laughs> เจอแล้ว
รอแล้วครับ
รอดตาย
โอเค 3คนนะฮะ4คน รอด1แล้วนะครับ เราก็อยู่ไม่ได้แล้วไปลุยต่อ ขอสักตัวเถอะ ฮะ
ปลาขึ้น
อ๋ออุ้ยมีแอ่ง เราเจอแอ่งน้ำแล้วครับ มีลุ้นมีลุ้น เดินมากัน4 คนนะหายไป2 คนแล้วนะครับ
โดนอนาคอนด้ากินไปแล้วนะ
ไม้หนึ่งไม้นะ ไม่คันนะครับ นี่นะหน้าปลาอยู่ตรงนี้นะคน มันเห็นเราหรือยังวะอุ้ย ปลามันเห็นเราเปล่าทุกคน มีส่วนไหม น้ำสวย
ข้างบนก็มีน้ำตกอยู่นะ
ย้ำ นักขวดทะเลาะกับกิ่งไม้นะ จะออกไหม จะออกไหม
ไม่เอาเลย
คันอ่อนนะขวด หลุดแล้วหลุดแล้ว อุ้ยผมนี่แหละจะทะเลาะคนต่อไปนู่น
หมุนติ้ว
มันต้องกลับมานะครับนั่นได้ไหม หลุดแล้วครับ ที่แรกมันอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ เอ้ยนี่ครับนี่ครับโอ้ยบอกแล้วตัวนี้มันอยู่ตรงนี้
ขาวชั่วเลย
โอเคนะครับ ช่อนคลองครับโอ้โหสี เหลืองอ๋อยขาวเลยครับ คนละ1 แต้มนะครับมา4 คนอีก2 คนหายไปนะครับ นะขวดถือ โอเค โอเคนะครับ มา4 คนนะครับที่แน่ๆ2 คนนั้นไม่รู้นะครับแต่ผมกับนักขวดรอดแห้วแล้วนะครับคนละ1 แต้ม <laughs> ช่อนคลองไซส์สวยๆนะครับเนี่ยครับ กัดเหยื่ออึ่งยาง VN ของพี่กุ๊กเรือใบเข้าไปนะครับ
เต็ม
แล้วก็ สาย PEC Monster นะครับคัน CEO Holiday นะครับคันใหม่ครับวันนี้เอามาหลอนหมานเลยครับได้แล้วนะครับ1 แต้ม โอเคนะครับก็เดี๋ยว ติดตามแต้มต่อนะครับ โอเคไป หาแต้มต่อ โอ้ นักขวดโดนอีกแล้วนะครับ โหแม่ง ตัวแม่งโคตรใหญ่เลยนะครับ
อย่า
ดูครับ แต้มที่3นะครับ นี่ครับเจ้าของผลงาน นี่นะครับเหยื่อ จากค่ายดังนะครับค่ายพี่กุ๊ก โอเคครับ
จัดไป
3 แต้มแล้วปล่อยเลยไหมตัวนั้น
ปล่อยดิครับ
อ่ะปล่อยแล้วอ่ะ ใหญ่เกินนะครับ
ไป
อีกสัก5 ปีน่าจะได้โล นี่ครับ2 แต้มแต้มที่3ปล่อยนะครับโอเคแต่ตามลุ้นต่อ อุปสรรคเยอะเหลือเกิน ข้างล่างข้างบน กัดยังไงกัดไม่โดน เรียบร้อยโอ้โหกระเด้งกระดอนเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ โอ้โหที่พื้นที่อยู่จำกัดด้วยแป๊บนึงนะหา gripper ก่อน กัด อึ่งอ่าง NV นะครับของพี่กุ๊กนะครับ ให้ดูนะครับ อึ่งอ่างเห็นป่ะ ช่อนโหคลองไซส์สวยๆแล้วครับ ตัวเหลืองอ๋อยเลย งัดโดยคัน CEO Holiday นะครับนี่ครับ 10 20 6 ฟุต 9นะครับ สาย PE ซีมอนเตอร์ PE 2นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าที่ที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงนะ ดูครับ ข้างบนนะครับ โอ้โหสุดๆครับหมาย ยังได้ตัวนะครับอยากได้ตัวก็ต้อง เข้ามาหาที่แบบนี้แหละครับ นี่ครับ อึ่งยาง อึ่งอ่าง VN ของพี่กุ๊กนะครับ โอเค สภาพหมาย โหดแบบนี้เลยครับโอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ คัน CEO Holiday นะครับ 10 20 สาย PE Seamonster อึ่งยาง พี่กุ๊กอึ่งอ่าง NV โอเคนะครับก็ตามลุ้นกันต่อครับ2 คน 4 แต้มแล้วนะครับ นู่นนะขวดอยู่ด้านหน้านะครับตีอยู่โค้งด้านหน้า อีก2 คนไม่รู้หายไปไหนนะครับ <laughs> ก็ตามลุ้นกันต่อนะครับ ผมกับนักขวดก็ได้คนละ2 แต้มแล้ว หลอนคันใหม่วันนี้ก็หมานอยู่แล้วครับได้2 แต้มแล้วนี่ครับ CEO Holiday ดูช็อตนี้ของนักขวดนะครับ ตุ้ม ขยับมาแล้วขยับมาแล้ว ทำไมไม่กัดวะ อีกไม้หนึ่งอีกไม้หนึ่ง ตุ้ม อีกไม้หนึ่งอีกไม้หนึ่ง ได้ได้ได้นั่นแหละ เรียกมาเรียกมา เรียกมา นั่นแหละเบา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  มามา แม่งมันรู้มากนั่นน่ะแบบนั้นน่ะ ได้ละ โอเคนะครับก็ 11 โมงแล้ว หมดเวลาสนุกแล้วครับมา4 คนหายไป2 คนครับเหลือ 2 คน
<laughs> งูเหลือมแดกไปแล้ว
งูเหลือมแดกแล้วเหลือผม2 คนไหนปลานะขวดนี่ปลาผมนะครับ2 แต้ม
ผม2 แต้มนะครับ
สนักขวด2 แต้มแต่ว่าปล่อยไปแต้มนึง
มันโต
<laughs> โอเคนะครับก็เจอกันใหม่ทริปหน้าว่างวันไหนเดี๋ยวเรามารวมตัว ไปตะลุยล่าปลาช่อนกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องสไตล์9บ๊ายบาย